วิธีอัดกรอบพระ หลวงพ่อแช่มหลังหลวงพ่อช่วงเหรียญนี้นะครับ ปี 2497 วัดฉลองภูเก็ต กับกรอบทองไมครอนใบนี้นะครับ มาดูวิธีการกันครับ เริ่มแรก ใช้คัตเตอร์ แงะตรงขอบหูด้านนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นสองฟาก ด้านนี้ฝาชั้นเดียวก็จะเป็น ฝาครอบ อีกด้านหนึ่งเป็นสองชั้น ตัวนี้เราจะใช้อัดนะครับ วิธีการอัดก็คือนำพระ มาเทียบดูก่อนว่าต้องใช้ยางเบอร์ไหน ดูระหว่างองค์พระกับขอบกรอบนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ อย่างองค์นี้เราต้องใช้ยางเบอร์บาง เราก็ไปหายางเบอร์บางมา ยางสำหรับอัดกรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มพันตั้งแต่ส่วนด้านบนขึ้นไป พันอย่างนี้นะครับ พันอย่างนี้นะครับ พอเสร็จเราก็จับไว้ทั้งยางทั้งกรอบ แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ยัดยางลงไป ถ้าพันถูกมันจะแน่นนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่หลุดออกมา เสร็จแล้ววิธีใส่ก็หายพระขึ้นมา แบบนี้นะครับ ใส่ลงไป ใส่หูเข้าไปก่อน แล้วก็ ใช้คัตเตอร์แงะที่ฐานนิดนึง แล้วก็ดันองค์พระลงไป เห็นไหมครับ ดันจนเสมอ พอได้ที่แล้วเราก็ตัดยางที่รองออก พยายามตัดให้เหมือกับขอบ ตัดให้เสมอกับขอบของกรอบมากที่สุดนะครับ เพราะถ้ายางเหลือยื่นออกมาเวลาเรานำฝาข้างหนึ่งมาครอบ มันจะค้ำและทำให้ฝาฟากหนึ่งเพเยอ ใช้คัตเตอร์ดันขึ้นมาข้างหน้านิดนึงครับ ด้านไหนที่ยังไม่ตรงใช้คัตเตอร์ดันขึ้นมานิดนึงครับ เห็นไหมครับ พอตรงได้ที่แล้ว ก็ใช้ฝาอีกด้านหนึ่งครอบ ครอบลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าอัดถูกเนี่ยจะครอบแล้วเรียบสนิท ทั้งสองด้าน